ขอบคุณนักๆ สำหรับ FC นะเจ้า ขอบคุณแม่น้อยนะเจ้า แม่น้อยบ้านสบหารตวยเน่อ ผ่อทิพวรรณจันทร์สวยตึงวันตึงวัน จ้างซออยู่ในสวนนะเจ้า บ่ได้โพสต์ซอ <laughs> โพสต์ทำกับข้าว โพสต์เข้าไฮ่เข้าสวนนะเจ้า มีความสุขกับไฮ่กับสวนนะเจ้า วันนี้มีโอกาสได้มาจ๊อยมาซอ ขอบคุณแม่พาตวยเน่อ อยู่บ้านต้นโจกนะเจ้า สมัยแต่ก่อนเมื่อจันทร์สวยเป๋นสาวจิ๊ดลิดนี่นะ มาซอกู้บ้านแล้วเน่อ ดวงดี
โอ้ มาค่อยหมดเนาะแม่ครูเนาะ
เขตตำบลทุ่งต้อมเจ้า ตั้งแต่เป๋นสาวเฒ่าเนี่ยกะเขาบ่เอามา เปิ้นบ่เอามา
เป๋นอย่างไรสาวเฒ่านี่เป๋นไง
โอ้ ก็สาวเฒ่านี่แต่ก่อนนี่จันทร์สวยอายุ 17 18 นี่สาวจี๋
ครับ
แล้วบ่าเดี่ยวนี้ตั้งแต่อายุ 30 ป๋ายเนี่ยเป๋นสาวเฒ่า
อู้ 30 ป๋ายใช่ไหม ขอแยงก่อน ขอบคุณนะครับเนอะ วันมาถ่ายรูปนะครับ
30 ป๋าย
วิดีโอ ไปกันตั้งไหน
แถม 30 อันนี้เป๋นแม่อุ๊ยละก้า
ครับ
โอ้ บางคนก็มาเล่าว่า โอ้ จันทร์สวยนี่ต๋ายละก้า
เอี่ย เอาว่าไปเลย
โอ้ อันนี้ต๋ายนะแม่จันทร์สมเน่อ ครับ นะเจ้าเนาะ แม่จันทร์สมสายธารานะเจ้า แต่อันนี้ทิพวรรณจันทร์สวยยังอยู่เป๋นกู้เป๋นกีมป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยอยู่นะเจ้า มีก๋านมีงาน อ้าว ตอนนี้เฮาจะซอกั๋นละ เพราะว่าพิธีตังในเสร็จเรียบร้อยนะเจ้า ขอบคุณนะเจ้า เจ้าของโรงทาน อันนี้หน่วยอะหยังตรงนี้
ไหน อ๋อ อันนี้เรียกว่าหน่วยฝรั่ง
โอ้
มาจากต่างประเทศพุ้น
เมืองเฮาเนี่ย ฮ้องกับเมืองเฮาเนี่ย
บะก้วย
โอ้ อันก้าบะก้วยก๋า อันนี้คนเมืองเปิ้นฮ้องบะก้วยก๋า
ขอบคุณโรงทานแม่บ้านนะครับเนาะ บ้านสมหารเนอะ
บางพ่องก็ว่าบ่มั่น
เออ บ่มั่น
เออ หน่วยบ่มั่น หน่วยบะก้วยนะเจ้า ตอนนี้เฮาจะเริ่มซอกั๋นแล้วเด้อ อะไร แม่อำนวยแม่พาไปไหนล่ะ แม่บัวลอย
โอ้โห มาแล้วเนี่ย บ้านไหนแม่ แม่บัวลอยบ้านเนี่ย
อันนี้เข้า
สมหารนั่นเนาะ
เข้ากั๋นจีนก่อน
ขอบคุณเด้อนะครับ
แม่บัวลอยเข้ากั๋นจีน
ขอขอบพระคุณก็คือว่าแม่บัวลอยเปิ้นจะเลี้ยงอาก๋านปอยกับปี้น้องอาสมหาร สวัสดีครับมาคนฟังละปี้น้องอาสมหาร แป้และนะตุ้มตอง เสร็จจากมีหน้าที่ก๋าน มีก๋านมีงาน มีแผนจ้างฟ้อน จ้างซอเป๋นแผนกฮับต้อน เจิญปี้เจิญน้องละไปแอ่วโรงทาน บางพวกก็เลี้ยงแปะบางพวกก็เลี้ยงเข้าพวกเจ้าบัดเต้าลามาบริการขอขอบพระคุณเจ้าของโรงทาน วันนี้น้องรอสอทอง จะเจอพี่น้องตังหลายตึงยิงตึงใจสายพี่สายน้อง จี และน้อง
จะขอขอบคุณทางเจ้าของโรงทานข้าวปลาอาหารป้อนมาเลี้ยงกัน บางคนก็ออกสตางค์จัดเป็นโรงทานเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำจะขอขอบคุณข้าวกันจีนเอามายื่นอันที่ข้างห้านขอขอบคุณพี่น้องเจ้าบ้านขอบคุณคุณแม่ อำนวย
ขอบคุณแม่อำนวยขอบคุณแม่บัวลอยนะแม่ลอยเนอะ ข้าวกันจีนนะ
คุณแม่อำนวยและคุณแม่บัวลอยที่พวันจันซอยเจ้าก็ยังได้กินขอบคุณน้ำใจจริงๆยกทีมปีกลางปีก้อย ขอบคุณเข้ากันจีนจะสวยมายิ้มน้ำลายจนปอย้อย
ผ่านเข้ากันจีนแต่ขยายเข้า <laughs> เดี๋ยวนี้
ใส่ขาตั้งไว้ก่อน
ก็ขอขอบคุณนะคุณแม่บัวลอยมันได้พอได้ก้อยกับพี่น้องสมแหน วันนี้จะเป็นลูกบวชลานะกึ่งกินนาตานะสมแหนแหนแก้ว ขอบคุณละพี่น้องนะตุนโจกบุญมีผีโพดได้ปาก่อนนะแม่เหี่ยวเสียงซอดังอยู่เจียวเจียวพี่น้องนะแข่งแก้วที่ลังไหลก่อนแม่
โอ้เปิดโรงทานแล้วค่ะแม่ เปิดแล้วค่ะเจ้าโอ้ เปิดแล้วเด้อ
ขอบคุณโรงทานตอนนี้จะเปิดแล้วเสียงซอเจียวเจียวจะเชิญพี่น้องลุ่มแหมเป็นของกินของเจ้าของโรงทานบริการนั่งรอสอทองขายเมียขายแม่ล้างปากกันล้างคอเมาฟังแจ้งซอกลัวบาบออิ่มตอง แม่ไปเอาโรงทานกันเนอะ ไปเปิดโรงทานก่อน เปิดแล้วครับ
มีตั้งข้าวมันไก่มีตั้งข้าวกันจีนปากันมานั่งยิ้มฟังน้องจันสวยมาแล้วขอร่ำให้รวยปากันมาโตยตานเข้าตานน้ำบอกกองว่าเสร็จพิธีตั้งบนขอให้เป็นกุศลมาหนุนมากำขอเรียนเชิญพี่น้องเจ้าบ้านไปก็โรงทานก็ไม่
ครับเชิญเนอะเปิดแล้วนะครับ
ขอบคุณแม่จันขอบคุณแม่แก้วมาแล้วมาแล้วอันนี้คือน้ำช สี กิ๋นแล้วจะได้เป๋นเศรษฐี จันทร์สวยดวงดี กิ๋นกำน้อยกำน้อย จะขอขอบคุณแม่เจ้าหลายๆ บ่ใจ้น้ำบ่ได้ กิ๋นแล้วได้แบงค์ร้อย อันนี้หันประจ๋ำเน่อคุณแม่ และน้อง
ขอบพระคุณนะเจ๊พรสุดา เปิ้นก็ได้เมตตา นั่นก็คือน้ำหวาน วันนี้มีแผวกาแฟ น้องอยากกิ๋นอะหยัง อ้าว หมู่จ้างปี อยากกิ๋นอะน้ำมะเขียว น้ำมะแดง น้ำมะกะตา วันนั้นแลงก็มีแผวน้ำมะเป๊ปซี่ เจิญนะเต๊อะ ก็ปี้น้องนะบ้านนี้ของกิ๋นดีๆ จะได้รับมาปะทะ ถ้าพูดไปซาลาปอก็เล็กก็เป๋นข้าวผัดตะกี้นายน้อง น้องก็เจอตึงลูกงานตึงหลาน พันนี้มีอะหยังมาลำ ขอบคุณน้ำหวานเปิ้นเอาว่าอี้ จะเอามาเลี้ยงปี้น้องตังหลาย ตึงญิงตึงจายตี้มางานวันนี้ จีบปะเต้าจะเปิดแล้ว
น้ำฮ้อนน้ำชาเป๋นดีอ้างดีอวด สำหรับน้ำเป๋นปวก เปิ้นจะมาบ่ายสาม
ไอ้อย่างนั้นเป๋นปวก
เมื่อแลงสูเติงจะหัน จะหันตึงเบียร์สิงห์เบียร์จ๊าง โอ้โห ต๋อนนี้มันเจ๊าเฮอกิ๋นน้ำชา เปิ้นขึ้นมาเลี้ยงกั๋นบนฮ้าน ปึ๊บเมื่อแลงมีตึงสิงห์ตึงจ๊าง ห้ามอายเขาก๊าน ดวงดี
วันนี้เอากั๋นเต็มตี้นะครับ งานบ้านเฮา
บ่าเดี่ยวป้อเลี้ยงก่ำลังผ่าบ่าเต้า ไปลืมเฮอเจ้าก็บ่าเต้าในสี เปิ้นจะร่ำรวยเป๋นเศรษฐี อันใดก็มีเต็มจองเต็มบ้าน บ่าเดี่ยวเปิ้นขนลงรถเก๋งเปิ้นเติม บ่าเอ็นเจ้าของเงินล้าน โอ้ ขนมเส้นก็ว่าอย่างใดไอ้
มาแล้วขนมเส้นนะครับตอนนี้ คนลงรถก็คือว่าข้าวขนมเส้นเอามาตึงมาเก้าเข่ง แต่บ่มีปัญหา กิ๋นไปเต๊อะขนมจีนน้ำยา ข้าวหนมจีนน้ำป่าและแผวน้ำงิ้ว เปิ้นจะเลี้ยงปี้น้องตังหลาย ตึงญิงตึงจายตี้ปากั๋นมาเที่ยว บ่เลอะของกิ๋นเขาจะโคบจะเคี้ยวเลี้ยงกั๋นนะ บ่าเดี่ยวก่ำลังเปิดโรงทาน
เจ้า โรงทานเปิดแล้ว โรงทานเปิดแล้ว ก็ได้จ้างซอยจะลงไปแล้วเด้อ
รถนะขอขอบพระคุณ อบต. สท. ขอยกขอยอคณะกรรมการ
ดีเจ้า
นายกและป้อประธาน ท่านก็ได้เดินทางมาร่วมงานตี้นี่ เทศบาลตำบลตุ้งต้อมเปิ้นมาให้มาหอมเป๊กลูกวันนี้ จีบ แหละเนาะ
ตำบลทุ่งตอมและตำบลยุวาดีแต่ดีว่ามาร่วมงานศพหานบ้านเฮาเปิ้นห่มกินห่มตานเปิ้นมีสตางค์พวกก็เก็บพวกก็ฝากแล้วขอขอบคุณหมู่พี่น้องใจบุญ
นี่เลี้ยงอย่างก๋วยเตี๋ยว
ลงทุนอตมตึงป้าพอตั้งหลังจ้อยกันเงียบเงียบเปิ้นจะยับไก่ เฮือต้อง
เอามีหลายอย่างวันนี้ก๋วยเตี๋ยวก็มีนะครับ
แม่นิตยาเป็นประธานแม่บ้านเนอขอขอบคุณแถวคุณแม่คำใสพี่น้องสุขหานบ่ใจของมาบ่ได้ตึงยิงตึงยายบ่ต้องกดเลี้ยงบ่กุ้มจะขอขอบคุณมีตึงจิ้นไก่ยำพ่อหมดลูกหมู่หลานล้อนเอาลุมลุม
นี่โรงทานจีนเองอ่ะ นี่โรงทานลาบเนาะ ผลไม้มาเต้าเนี่ย
วันนี้เป็นยาครับขอห่อใส่ถุงด้วยสองถุงด้วย
โอ้ ก็ได้เพิ่นจะเลี้ยง
ขอเข้ามาคุณนะแม่นิตยากับคอกับการเพื่อจะบริการนะเพื่อเพียงมายาของกินของสารเพื่อจะบริการกินยามาจิตใจ เจอเตอร์พี่น้องตังหลายกับพี่น้องบ้านเล่าโกเก้าและบ้านน้อยเจอละก่อนหมดน้ำหอมไฟโจดไว้ตึงยิงตึงใจอำเภอสารปะตอง
โอ้แล้วค่อยเลี้ยงบะเต้า อาใจก็จะเอาบะเต้าใส่จานเลี้ยงเพล
ตอนนี้จะโอ้ปะเต้าเป็นว่างปีนก็ขอบคุณจะพาเขาในบันบันนั่งคือคอยมองเนี่ย ขอมึงมีเงินมีทองเอามาเต้าแม่ห้องตั้งใจจากบ้าน ตานมาเต้าขอเป็นเศรษฐี
อ๋อนี่โรงทานมีกรอบแน่
ของบ้านคือมีร้อยล้านพันล้าน จี ขอมาเต้าสองจาน
ของตานบะเต้าของตานซ้อนลมเส้นมีตึงเต้ตึงเต้นมีแผวยำนำนาวันนี้ยังจัดเป็นโรงทานสำหรับยำนำของดวงดีที่เราจะเอามาเลี้ยงพี่น้องสบหานจ้อยกันออกสตาเมื่อแต่เจ้าเบิดเมื่อแรงเจ้าภาพจะเลี้ยงเหล้าถูกสาวสาวอยู่หน้าเวที
เจ้าหมาหมดแต่ว่าเนาะ
นึกว่าเอามาโดย
ครับ
เอามาให้ขนมเจ้า
ขอบคุณ
ไม่เอา
ผู้ใจบุญเปิดมาเลี้ยงข้าวหนม
เอาตลาดมัน
มานี่แล้วก็ตกลงตกยงเปิดเลี้ยงข้าวหนมเทศบาลทุ่งต้องจะขอขอบคุณท่านนายกและสทและอบตหมู่บ้านก็หลายหลัง และน้อง ขอบคุณแทนท่านนายกเขาจะ จงลบมาลองสงหานเมื่อคนมาบวชลูกแม่หลานบอนบ่มีงานตึงบ่ได้มารวมจะขอขอบคุณแถวเข้าหนมเยอะ
อันนี้อันอย่างอันนี้อย่างขนมจอกโอ
แล้วรับรองว่าบ่อ้วน
้ขนมจอกหมอเนอร์ขนมจอก
มาส หานกินม่วนตามม่วนกินแล้วบ่อ้วนดวงนี้
ครับ
ไม่พูดจะตัวกินได้แบบ
อ๋อไปได้กินมาได้ข้ามา
เราใส่กิ้วฟังเหมือนกัน
อันนี้เป็นข้าวหนมเยอะ อย่างซอยก็มักเหมือนกัน
ขอบคุณครับน้องไผ่
ปลายบ่พอไอ้ตีนลำลำแม่พี่เพราะว่า
บัวแก้วฟ้า
กำลังเก็บเร็ว
เลี้ยงผัดซีอิ๊วนะครับ
มาทุกคนน้องใหญ่อย่ายากอย่าใดอย่าเอาเอวใดเกี่ยว โอ้ยว่าดีเหรอพี่น้องมาเลี้ยงไอติมคนเฮา
ขอบคุณนะน้องนะของน้องฟีฟ่าเอาไอติมมือย่าหรือว่าใหญ่จันสวย แหบนึกนะพ่อจะเอาใส่กุยกันอย่าข้อเมื่อตุยเอาไปกินเมื่อเช้า ขอบคุณนะน้องอาฟีฟ้าใจก็ดีแต่ว่าเลี้ยงมาตอนเช้าจะเอาไอติมละไปกินกับข้าวละวันผูกเมื่อเช้า ขอบคุณน้องฟีฟ่าเนอะ
อย่างสวยได้สี่อัน เอาสวยใส่
ขอบคุณน้องอาฟีฟ้าลังแม็กลังฟ้าที่มาตาฮือบอก ลงหาดไอศครีมวอลมารับต้อนปีกากปีก้อยดูปีก้อยดูปีกากอยากรับประทานน้ำลายพอยอ
มาแล้วขอบคุณนะนะเจ้า
นี่
แม่ยัง ขอบคุณสำหรับแม่เจ้า เอามาเข้าใส่ไอติมเหมือนกัน กับบะอันข้าเจ้ากินบ่ตัน หัวว่าไอติมมันจะไหน เอาใส่กะติกก่อนหมอ ปึ๊ดล้อกะตึกปีไอ ล้อไอติมในกะติกมันในอย่างสวยอย่าเอาเข้าจานไอติม
โอ้มันจะลามป่ะ ขอบคุณนะคุณแม่พึ่งบุญนะครับก็เอาเป็นไอติมมาให้ แม่พึ่งบุญ
ไอติมก็ได้เข้ากะทิก็ได้ที่บ่ได้คือบัดเต้าบัดเด
เย้เนี่ยเย้เนี่ย
วันนี้มาตึงหัวตึงแฟนมาเต้าในแดงถ้าจะบานต้อนเจ้าขอขอบคุณเจ้าของโรงทานข้าวป่าอาหารมาเลี้ยงกันญาติเจ้า
ครับขอบคุณ
เก็บขนมจกก่อนอันนี้ข้าจะเอาไปให้อุ้ยค่ะ
โอ้ตั้งแต่ยังสวยมาเป็นคนขี้โลกคนเต็มขันตกมาเล่าบ่ได้ ขอสวัสดี ยกกระจุมพลและยกให้สบายตำบลตกตา
ขอบคุณเจ้า
ขอบคุณเนอแม่พึ่งบุญ เอามาเมื่อลุนเอามาเออละอ่อน ได้แค่มาเต้าแต่มันขาดจอนส้ม ขอบคุณผู้ท่องแถวที่ไทย
โอ้ย แม่พึ่งบุญก็ต้องเอามา มือมันก็มี
โอ้ บ่ได้ มันสกปรก
มือไผมือมันนี่นะ ขอเนี่ยสูงมากินเนี่ย
ขอบคุณและคุณแม่พึ่งบุญจะสอน มาดูจะไปหัวได้หัน ก็เอาเตอจะสอนที่ถ้ามันจะตั้งปัญหา มันจะมียอมสอน กูอายังมามีแม่แม่มาเอามือยกได้อย่างไรจันสวยอีน้อง ก็จะจอดกัน
ยายจอดกันนะ จะซอยยายจอดมันบ่ได้หันนะ จะคือน้ำมันตึงบ่เป็นอย่าง
เจ้า
มาเข้าห้องน้ำแห่งเรา